ฉันชอบกินเค้กเรมอนมากๆเลยล่ะ งั้นพรุ่งนี้ไปซื้อเค้กเรมอนกันเถอะ เดี๋ยวก่อน เธอเป็นคนใส่ร้ายฉันใช่ไหม แล้วจะทำไมหรอ ทำแบบนี้ไปทำไมฉันสนุก
เพราะ
ชีวิตฉันกำลังดีเลยล่ะเธอจะมาใส่ร้ายฉันทำไมล่ะ
แล้ว
ฉันเห็นเธอเศร้า ฉันก็นึกสนุกขึ้นมา Three, two, one, go! เฮ้ย โอ้ยคุณหนูน่าสนใจมากเลย ขนมออกใหม่ เอ๊ะ คุณน้องมีอะไรมิทราบเธอคือน้องของชูยะหรือเปล่า
เธอ
งั้นนิสัยก็คงไม่ต่างกันสินะ หลีกไปรุ่นพี่จะเดิน พี่เธอนิสัยแย่มาก เดี๋ยวฉันมานะ
ผู้เข้าแข่งขันวาดภาพคนสุดท้าย
นานะชูยะครับ มีนะเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ววาดภาพเสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> งั้นถึงขั้นประกาศผมคะแนนเลยนะคะ
เมื่อกี้ฉันวาดอะไรไปเนี่ยต้องได้ที่สุดท้ายแน่ๆเลยทำให้ครอบครัวผิดหวัง อีกอย่างหนึ่งฉันมองไม่เห็นนะ
ผู้ที่ชนะก็คือ
นานะชุยะครับ
ผลคะแนนนี้นักเรียนที่มานั่งชมเป็นผู้โหวตนะครับ
อ้าวปรบมือ
เดี๋ยวทางโรงเรียนจะให้รางวัลที่หลังเวทีนะครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากให้คุณพูดอะไรสักหน่อย ค่ะค่ะ ก่อนอื่นเลย ผมอยากถามว่าทำไมคุณถึงวาดภาพนี้ครับฉฉันแค่คิดออกค่ะ คือฉันไม่ได้เตรียมอะไรมาที่บ้านเพราะกลัวจะซ้ำค่ะ ผมคิดว่าเราจะต้องมีพรสวรรค์ใช่ไหมครับ ถึงเราจะวาดภาพได้ ไม่หรอกค่ะ คนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนอาจมีพรสวรรค์ บางคนอาจจะใช้การฝึกฝน แต่แม่สอนฉันไว้ว่า ไม่ว่าใครจะมาด่าเราเท่าไหร่ เราทำในสิ่งที่ตัวเองรักดีกว่าค่ะ คุณอยากจะบอกอะไรสักอย่างกับคนคนหนึ่งไหมคะ ถ้าคนคนนั้นนั่งดูฉันอยู่ตอนนี้ก็คงดีสินะคะ เน่ เธอน่ะคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยล่ะ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอโกรธอะไร แต่ฉันพร้อมให้อภัยเธอเสมอ ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ ผมแน่ใจว่าเขาฟังคุณอยู่ครับ พูดต่อได้เลย ทำไมมีนะเข้าห้องน้ำนานจังเนี่ย คนคนนั้นคือเพื่อนสนิทของฉัน เป็นคนแรก ที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันอยากจะบอกกับเขาว่า ขอบคุณนะ ที่เป็นเพื่อนกันนะ ฟังเพลงอะไรเหรอ เออ ฉันแต่งเองนะ ลองฟังดูหน่อยไหม อืม เพราะมากๆเลยล่ะ
แกล้งคนนี่มันสนุกจริงๆ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ค่ะใครพูดนะหรือว่าจะเป็นคุณฮานาโกะซัง
ฉันคือเทพเจ้ามังกือ
เทพเจ้ามังกรเหรอ
นี่คือคำสั่งจากเทพเจ้ามังกร คุณต้องย้ายโรงเรียนไป
ถามจริงใครจะไปเชื่อล่ะว่าเทพเจ้ามีอยู่จริงน่ะ
และนี่คือคำสั่งไม่งั้นเจ้าจะถูกลงทัณฑ์
เอ๊ะ
ข้าจะให้เวลาห้าวินาทีในการย้ายโรงเรียนของเจ้า
ต้องย้ายโรงเรียนแล้วชูยะเฮ้อฉันขอโทษนะฉันเข้าใจผิดเองล่ะ
ดีใจด้วยนะพี่ๆ